อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วันนี้นะครับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับพบกับครูเติ้ลเช่นเคยนะครับทีนี้นะครับเราจะขึ้นบทใหม่วันนี้นะครับให้นักเรียนเปิดไปที่หน้ายี่สิบหกและหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับขึ้นเรื่องการเมืองการปกครองของไทยนะครับการเมืองการปกครองของไทยคืออะไรนะครับหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลเห็นไหมข้อแรกจะท้องถิ่นและรัฐบาล ต่อมาการส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศเห็นไหมอันที่สองเขาส่งเสริม สามบทบาทและความสำคัญในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยหัวข้อนี้นะครับท่านโรงเรียนเปิดครูเติ้ลจะให้นักเรียนทำบทบาทสมมุติในการเลือกตั้งนะครับมีการมีหีบบัตรเอากล่องมาทำเป็นหีบบัตรเลือกตั้งแล้วก็หย่อนนะครับทีนี้วันนี้นะครับให้นักเรียนศึกษาหน้ายี่สิบเจ็ด เพราะว่าครูเติ้ลจะมีคำถามท้ายหน่วยนะครับให้ศึกษาเกี่ยวกับองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล ก็แยกกันเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลใช่ไหมครับเป็นสองหัวข้ออันนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่ง หัวข้อที่หนึ่ง นะครับบทบาทและหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหัวข้อที่สองคือ บทบาทและหน้าที่ของรัฐบาลนะครับบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลหน้ายี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าและ สามสิบนะครับสามสิบให้นักเรียนศึกษาสี่หน้านะครับหลังจากนั้นจะมีคำถามท้ายบทให้นักเรียนทำนะครับ ตั้งแต่หน้ายี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะครับครูเติ้ลฝากให้พวกเราศึกษาด้วยนะครับพี่ๆป .หก ทุกคนเพราะว่าเวลาไปสอบเรียนต่อเข้าม หนึ่งไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสกลราชหรือธาตุนารายณ์มีในข้อสอบแน่นอนนะครับให้ศึกษาหลังจากนั้นครูเติ้ลจะมีแบบทดสอบและการสอนท้ายบทนะครับสวัสดีครับ